ครับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อสุขุสุขคนเด้อ สบายดีเมื่อสมองสบอน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับส่งพ่อน้องน้ำโศกพี่น้องเอ้ย หลังจากเอาขนดินใส่อัน เงินตัวนี้แล้ว แล้วเนาะพี่น้องเอาก็มาใส่ นี่พี่น้อง มาใส่แท่ขางมันนะพี่น้องเนาะ แต่เอาก็มาใส่สูตรดอกว่ามันดินเศร้าการ์ตูนตัวนี้ เป็นดินจักเป็นของไผ่แล้วตอนนี้มันมีสองพูด ต่อไปมีสองพูดเนาะพี่น้อง เอาก็ใส่รถเข็นพี่น้อง เอาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย จังไดซ้ำนี้เอาแต่แปดโมงเนาะ จะน้อยก็พักเที่ยงนะพี่น้องประมาณสิบเอ็ดโมงก็พักเที่ยง เอากองนะพี่น้องค้นจากกองนะมา ใส่แท่ขางมันให้มัน ให้มันแน่นเนาะพี่น้องแล้วเขาสิใส่อยู่ดีมันเรือดินเรือเนาะ เอาก็มาใส่ เดี๋ยวใช้ซาวการ์ตูนเป็นคนถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องเด้อเป็นคนพากให้เนาะ
สบายดีพี่น้องล้างไม้พี่น้อง ชีวิตประจำวันของเฮาพี่น้อง บ่เป็นประจำวันดอกประจำวันในช่วงที่ได้ดินเข้ามานี่แหละพี่น้องเอ้ย คนหนึ่งก็เลี้ยงลูกอีกคนหนึ่งก็ขนดินบ่มีหยังมากมายเฮ็ดแต่ละมื้อนะซ้ำนี่ก็เหลือมือแล้วแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย อย่าเฝ้ารำคาญนะพี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิตแม่ลูกอ่อน พ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน คนหนึ่งก็แก้มังงิ้วเลี้ยงลูกอีกคนหนึ่งก็ ส่วนขี้ดินเค้นขี้ดิน เสียงประบูนบอก โอ้เสียงประบูน <laughs> เสียงแมวแมวน้ำร้านชายเพิ่น <laughs> อืม
มาวนมาแล้ว
ประบูนมาหยอกร้านเพิ่นได้อยู่ผู้เดียวเนาะ อืม
หอดแล้ว สบายดีพี่น้องหลังจากเขาใส่แล้วเขาก็จะมาใส่แถวขางมันเนาะพี่น้อง
ยังบหลายไปได้ดอกพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวดินเต็มแล้วพอน้ำโศกใส่เต็มแล้วนี่ ในโกนเฮือนนะ
หอนหอนหอน
แต่ก็ยังขี้ดินแต่ตัวนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
หอนแห้งพี่น้อง
เสียงเพลงเนี่ยพอก็ตึมๆจักว่าสิเข้าหรือว่าเข้าบ่ฮู้นะพี่น้องเนาะ ยังบ่หลายใส่พอน้องน้ำโศกเค้นใส่แถวนี่ล่ะ ให้มันทั่ว
หมดลายก็หลายเติบนะฮะ
หลายเติบยังประมาณสองรถพี่น้องเอ้ย
จงรถยัง
สองรถไอ้อยู่ก็รถดำพู้นแล้วเนาะ รถสิบล้อพู้นแล้ว
สิบล้อผมบ่
ว่าแล้วรถเข็นจ้ะนี่ก็บ่แม่นแล้วค่ะ
หกล้อบ่ล้อสิบล้อ
รถหกล้อบ่เฮ้ย
จะดิ
สิบล้อได้เขามาส่งให้เฮาน่ะ
สิบล้อบ่อืมจังหวะจังหลายนะ
อืม
เกินก่อนพี่น้อง
ขึ้นบ่นี่จะคือบ่ลากลังเอาเฮ้ย เพิ่นเพิ่นผู้เพิ่นผู้เก่งลากลังพี่น้องเอ้ย
เคยหลักลัง
อืม เข็นมาใส่พี่น้อง ขอกำลังใจเด้อ เอฟ ซี ทุกคนคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้รัวๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งรำคาญอยู่เป็นกำลังใจสาวการ์ตูนต่อไป รู้ส่องของพ่อน้องน้ำโศกตลอดไปเนาะ เขาจะมาส่งน้ำล่ะ ส่งน้ำ นี่เค้นมาใส่นี่พี่น้อง นี่มันเรือเฮือนเฮาแล้วนี่ เรือก็ว่าว่าแม่นเรือดอกฝนตกมาใส่มันโยบก็ใส่บัดบัดเฮาสิเฮ็ดเฮาก็ตั้งสิใส่ใหม่ นี่ สาวการ์ตูนก็นั่งแก้วงิ้วเลยกระสอบงิ้วแก้วงิ้วเผาลูกไปนำ อันนี้ใส่แต่ซึ่งแดนของตัวเองพี่น้อง เพราะดินนี่มันเป็นดินไร้เจ้า มันได้เป็นพูดเป็นพูดเอ้ยน้องสิบคนก็คือว่าแล้วเนาะมันก็ได้พูละพูดพูละพูดพูละพูดไป ได้พูละน้อยนี่เฮาก็สิใส่เฉพาะดินที่เป็นของสาวการ์ตูน พูดคือสินงัวนี่เนาะ <laughs> ได้พูละตอนนะก็จังได้ก็ได้คือเว้าไปแล้วแหละเนาะภาษาสาวการ์ตูนนี่ละคนเดียวนี่ละเนาะพี่น้อง ได้คนละตอน บ่แฮน บ่ฮอดไร่ดอก สิบ เมตรสิบเอ็ดเมตรคนละสิบเอ็ดเมตรความยาวน่ะยาวอยู่แต่ความกว้างน่ะสิบเอ็ดเมตร ก็ซ้ำล้มเพื่อนหลังเดียวเลยแหละเนาะก็ ก็ไอ้น้องสิบคนก็เลี้ยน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 กัน แต่ว่าส่วนมากคนก็บ่ทันได้มาเฮ็ดดอก เพิ่นมีครอบครัวอยู่ไทยกันหมดแล้ว มีแต่สาวการ์ตูนกับป้านี่แหละเฮ็ดอยู่นี่
แดดแห้งพี่น้อง
เพิ่นเค้นแต่เช้าพู้นมื้อเช้าเพิ่นก็เค้นส่วนขึ้นใส่นี่น้อยหนึงก็แล้วแล้วก็แล้วแล้วก็ไปยืมรถเข็นอันนี้มาเข็น คันห้าสิป้าไปนี่ก็ได้อยู่หักยานจากอายเพิ่นว่าอ้าดินซ้ำนี่ก็บ่เฮ็ดให้มันแล้วว่าสิว่าเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องเฮ็ดให้แล้วเพราะว่าที่เฮาก็มันยังเป็นคุ้มเป็นบกอยู่ เฮาก็ต้องส่วนใส่ แดดร้อนแห้งอะลิ เฮ็ดไปบ่ซ้ำ ฝนตก บ้านก้าดำนา เฮ็ดไปเรื่อยๆ พอตดใส่ประบุญล่ะร้านใจเพิ่นกะ <coughs> อืมไอ เมื่อยอยู่บ่
บ่บ่เมื่อยเนาะ
ให้ซอยอยู่บ่
บ่ซอยดอก
ซอยบ่ได้ดอกพี่น้องเข็นรถบ่ไปดอกสาวการ์ตูนนะ นี่รถนะ
บ่ได้ออกบันไดได้
แต่เข็นรถเปล่าก็ยังบ่เป็นพี่น้องเอ้ยนับภาษายังสิไปเข็นขี้ดิน คันส่วนน่ะส่วนซอยได้อยู่ อย่าแล่นตีน้อยล่ม
ทำแล้วเนาะ แดด
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็พักเบรกเลยพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็ใส่ เทบ่ต้องเทสูงเทจับไม้อีกบ่ต้องเทใส่กัน อืม ดินเท่ากันยังกองนี้ กองนี้พี่น้องนี่ที่ลายนี่สองกองนี่เดี๋ยวนี้ กับกองของพ่อน้องน้ำโศกเขตอยู่เดี๋ยวนี้นี่ ก็ยังบ่ลายปานใด เฮาก็สิเชใส่ตามนี่เพราะมันเป็นคุ้ม แคมๆเพื่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เทใส่ให้มันเพียง สำได้สำหนึ่งกับพ่อดอกคันบ่เพียงกับผู้ มันเฮายามเฮามีเงินเฮาก็สิเอาอีกเอาดินมาใส่อีกนะพี่น้องเนาะ ยามได้แล้วบัดนี้ นี่ทางนี้เฮาก็สิใส่ไปจนสุดผู้คือกัน พูนไปให้มันสุด คูณไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละ เอาดินขึ้นใส่จังสี่แล้วก็มีกำลังใจขึ้นอีกจักหน่อยได้พี่น้อง เห็นไปแต่ละขันแต่ละขันเฮาค่อยเฮ็ด ค่อยเป็นค่อยไปแต่ละขันเฮาก็มีกำลังใจ สู้ เทื่อนี้เฮาได้ซ้ำนี้เทื่อหน้าเฮาก็สิได้อีกได้หยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้น้ำเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคน น้อยพี่น้องก็สิว่าเบื่อเด้ถ่ายแต่อันเก่าให้เบิ่งคู่มือคู่มือ ชีวิตพ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่เป็นกำลังใจให้กันก่อน พอซ้ำน้องน้ำโศกใหญ่เดี๋ยวเฮาก็สิไปถ่ายแบบใหม่เรื่อยๆให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ
อืม
หืม
ไหนบ่
ก็มีหลายแบบหลายอย่างเลยเนาะถ่ายหยังก็ได้แต่ตอนนี้ลูกเฮายังน้อยเฮาไปไสบ่ได้ แล้วก็ พอน้ำโศกก็อยู่เฮ็ดเวียกก็ก็แก๊กๆของตัวเองไปนำมื้อนี้ อยู่ไปตามภาษา
ตากแดดจนดำเหลือแต่แก้ว
บ่แม่นว่าแล้วตากแดดจนดำเหลือแต่แขวดำมาแต่เกิด
บ่มักใส่เสื้อแขนยาวเนาะ
บ่ใส่เสื้อแขนยาวดอกเพิ่นนะพี่น้อง รถเข็นหน่อยเนาะเสื้อสิได้เนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเข็นไปเรื่อยๆนี่เพิ่นมาส่งน้ำบัดนี้ ของเฮาจักขวดจักตุก
จากเด้
ซองตุกหนึ่งนะบ่ค่อยได้กินเด้
พอคนลงน้ำครับ
ไปเบิ่งน้ำก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แสงแดดกะจ้าแล้วพี่น้อง ใกล้สิเที่ยงละ นี่พวกก็สิเบิดกองหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย กองกับกองไม่ใหญ่ดอกกองที่เหลือเฮาอันส่วนเขาโกนเฮือนนั่นแหละพี่น้อง ใกล้สิเสร็จแล้ว
แดดแห้งพี่น้องแดดแห้ง
หูซึกแต่ว่าคนคนส่วนนะเบิดแห้งแล้วเดี๋ยวนี้นะ
แห้งแล้วพี่น้องเมื่อย เมื่อยพลังนะ
หมดพลังแล้ว
พลังงาน
หมดพลังก็ต้องเติมพลังนะพี่น้องเนาะ
ไปให้เจอเนี่ยพี่น้อง
ยังอีกบ่หลาย บ่หลายตลอดบ่แล้วจักเทื่อบ่แม่นของคอยเนาะ บ่แม่นสิหมูหมูได้งานนี่เนาะพี่น้อง บัดทั้ง
แดด
ทั้งนี้เฮามันก็สูงเฮาก็สิได้ใส่หน่อยแน่
ต้องใส่แล้ว
ทั้งนั้นมันอันน่ะมันต่ำพี่น้อง
แค่นี้เดียวนะ
ก็ใส่ใส่ไปเรื่อยๆ
แค่นี้นึง เรื่อยๆไป
หึ
ประมาณขึ้นมาเรื่อยๆ
มันก็โน่นขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
อืม
สี่สิบเอ็ดโมงแล้วจังเด็กหน่อยไปโรงเรียนล่ะ
เรียนโมงแล้วครับไป
เด็กหน่อยเอ้ยว่าเด็กหน่อยไปโรงเรียนเดี๋ยวคือบ้านนะพี่น้องเนาะ
แม่โรงเรียน
แม่ไปรับเด็กหน่อยมาจากโรงเรียนเนาะ
เรียนโมงกับท่านแล้วไป
อืม
มันแล้วของก่อน
บ่แล้วดอกว่าแม่นสิง่ายๆเนาะพี่ตั้งแต่มองข่อยยืนถือจักเฮ้ย
อืม
จะส่วนโอ้บักลายเติบเนาะก็เก่งปานนี้แล้ว มีไผเก่งเท่าผัวก็ดอกเนาะพี่น้องเนาะ มีไผเก่งเท่าพ่อน้องน้ำโศกดอก เบิ่งคักแล้ว
เราเก่งกว่าตรงนี้เนาะ
จักแล้ว
เราจะคล้องก็เลยเห็ดไปแล้ว
ของเจ้าของบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดให้ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮามีแต่พี่น้องแต่พี่น้องเฮาบ่มีเฮาก็ต้องเฮ็ดเองอ้าวมันหยังบ่มีแต่พี่น้องพี่น้องบ่มีบ่ มีคือเก่า
น้องเขาเฮ็ดแนวอื่นเนาะ
อืมต่างคนต่างเฮ็ดภาระหน้าที่ของไผของมัน ซอยเหลือกันบ่ได้ดอกของแนวนี้นะ สมัยนี้สมัยเงิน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 เท่านั้นคือพี่น้อง โอ้ใส่แรงงานคักขนาดเนาะพอน้องน้ำโศกนี่ อดเอาอดเอา เบิดดินสองกองนี่ก็ให้พักผ่อนดอกตอนนี้มันยังบ่ให้พักผ่อน บัดนั้นก็เอาอันเอามากระจกเคลียร์ลง
โอเคกันแล้ว
ซักกระตุนก็อยากซอยอยู่พี่น้องแต่ซอยบ่ได้ ซอยเอาลูกซอยอยู่ไกลๆพอน้องโศกว่ะ ใส่รถเข็นนี่มันไวเนาะ ไวแล้วคนยืนเบิ่งนี่มันคนเฮ็ดนะเมื่อยสิตายละ
ยืนเฮ็ดกับมือเตือบอยู่ แต่ก็ไว้ก่อน
ไวกว่าเฮาส่วนขึ้นเทื่อละส่วนเนาะ
ของมันซ่าเลย
เร่งเฮ็ดพี่น้องแดดก็อดเอาเพราะว่ารถเข็นนี่ก็บ่เป็นของเฮานี่เฮายืมเพื่อนข้างบ้านมาของเพื่อนข้างๆมา ของเฮาเฮาบ่มี
เสาเขา เสาเขาเจ้ารถเข็นกัน
ถ้าเพิ่นเฮ็ดเฮาก็เอาไปส่งจังซี่เด้ถ้าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเฮาก็ยืมมาเฮ็ด
จะได้เร่ง
รถก็บ่แพงดอกราคาหกเจ็ดร้อยแต่ว่าเฮาหัน เฮามัน เงินเฮาบ่พอเนาะพี่น้องเนาะหกเจ็ดร้อยเฮาเอาไว้ซื้อแนวใหม่ซะก่อนตอนนี้นะพอ ครอบครัวเฮาก็ยังบ่พร้อมยังบ่เพียงพอ
คือเห็นแล้ว
เฮา ก็ยืมของเพิ่นก่อน
คือเห็นนั่นแหละพี่น้อง
สำหรับคนมีเงินโอ้ยหกร้อยเจ็ดร้อยบ่แพงดอกแต่สำหรับสาวการ์ตูนเจ็ดร้อยมีค่าหลายที่สุดเด้
คือเห็นนั่นแหละพี่น้อง
ค่ามากๆเลย
คือเห็นคือเห็น
คือเห็นเพิ่นว่า เมื่อยละแล้วเศร้าแล้วบ่ บ่ได้ก็ต้องมาจกส่วนเนาะ ปิดคลิป
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเนาะถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะของช่องพ่อน้องน้ำโชค กดกระดิ่งติดตามเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสำบายดี